ค่ะนี่กับผักหวานค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ได้มาโลนึงค่ะสร้างเรียบร้อยแล้วมีหนอนด้วย <laughs> หนอนกำลังขึ้นมาเนี่ยหนอนกำลังลงเขาฝนตกหลายหนอนก็สิขึ้นนะเดี๋ยวต่อไปมันก็สิกินสิกินผักหวานหะนะถ้าเบิ่งเด้อ หลายนี่ นี่ยอดยาวนะคะนี่ยอดสั้นก็มี เดี๋ยวก็สิแยกออกนะคะเนาะ บ้งขึ้นแล้วค่ะนี่ นี่ สวยค่ะ อันนี้ต้นมันได้ถ้าแบบ ที่ติดดินก็สิเป็นอีกแบบนึงนะคะใบมันสิบ่งามส่ำนี้นะอันนี้ต้นเดียวนะคะ ได้โลนึงค่ะมื้อนี้กะ ถ้าสิมาเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวต้องเก็บบ้งออกซะก่อน นี่ที่มันฝากไข่นะคะนี่ นี่ มันสิขึ้น ถ้าแบบแดดแดดแรงๆถ้าเกิดฝนตกแดดตกแดดกะมันก็สิขึ้นไปกินผักหวานนะเพราะว่า เมื่อกี้นี่ก็เขาเอิ้นดักแด้อิหยังกันนี่ ค่ะหลาย ขึ้นข่าวยามนี้มีตะบงเด้อเห็นบ่อนมาดามนุดมาเมื่อนั้นนะบงจับลาวโอ้แต่สงสารลาวเราย่านเนาะ อันตัวน้อยนี่บ่เท่าใดค่ะแต่ตัวใหญ่นะหนูก็ย่านอยู่ได้ค่ะนี่ มาเด้อค่ะเด้อมากินแกงผักหวานนำกันนะคะ นี่มีชะอมด้วยหนูเก็บผักมาในสวนหนูนะ เบิ่งยอด นี่ค่ะ ยอดใหญ่ ที่มันที่มันตั้งนอขึ้นหานะเขาเอิ้นอีหยังเกาะ นอนางหานะค่ะนี่ นอนี่แห่งงามเด้อเป็นเป็นนอนางนะนี่ นี่ค่ะ มาเด้อมากินนำกันนะคะเด้อเดี๋ยวตอนเที่ยงสิมีแกงหน่อไม้ให้กินอีก ยานางนี่ก็มาจากสวนค่ะนี่ ใบบักใหญ่บักใหญ่อยู่นั่นก็มีขาข้างยานางหนูนะฮะน่ะหนูสิปลูกไว้ตั้งแต่สมัยก่อนหนูไปเสกไปกรุงเทพไงหนูมาแล้วหนูก็ปลูกไว้ มันมีต้นอีหยังแค่แตะกอนนะหนูก็ปลูกไว้บัดนี้หนูก็เลยเอาต้นขนุนน้อยมาปลูกใส่เอาไว้กินยามอยู่เฮือนนะยามเฮาบ่ได้ไปป่าเฮากะเด็ดเอาอยู่เฮือนเนาะยามเฮาไปป่าก็เฮาก็เอาแตะปลามาค่ะ อยู่สวนหนูสิเอาไว้เนาะหนูสิบ่ขาถิ่มนะคะเพราะว่า ยามนั้นแล้วมันหายากไงเพราะว่าเขาสิฉีดยาตามสวนหั้นน่ะ เดี๋ยวก็ใส่สิได้เฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะค่ะเดี๋ยวไปเลือกตั้งมาค่อยมากินข้าว ค่ะ นี่ค่ะฝาก คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อหนูไม่ได้ให้พี่น้องไปเก็บน้ำเมื่อเช้านี้หนูไปผู้เดียวหนูเนาะ ก็เลยย่านยากนะหน้าก็เลยเก็บผู้เดียว ค่ะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ